วิธีเช็คตู้เย็นระบบ No Frost ขั้นตอนในการเช็คต้องทำยังไงมั่ง อันดับแรกเราก็เสียบปลั๊ก แล้วก็ตรวจสอบดูว่าพัดลมทำงานไหม ตัวนี้รุ่นใหม่เลยเนี่ยมิตซู ทุกอย่างทำงานหมด พัดลมทำงานไฟติด ตัวนี้เป็นระบบแผง control เสียบปลั๊ก เครื่องทำงานปกติ กินกระแสเท่าไหร่ กินกระแส อยู่ที่ 0.2 เอง จับไดเออร์ก็ ไม่มีความรู้สึกว่ามันอุ่นเลย เฉยๆ ทาง high ก็มีร้อนหน่อยๆ มีร้อนเฉพาะทาง high ทางเริ่มต้นออก ทางอัด นิดหน่อย นอกนั้นเฉยๆ ผนังตู้ มีร้อนหน่อยๆ ข้างเดียว ด้านขวา หน่อยๆ ตู้นี้ลูกค้าบอกว่ามันไม่เย็น นี่คือเบื้องต้นในการขั้นตอนในการเช็ค กระแสก็ 0.2 แต่ที่คอมเพรสเซอร์เขาบอกว่า 0.33 มาดูกันว่าเราจะต้องเช็คยังไงมั่ง ก็เสียบปลั๊กไว้สัก 10 นาที ดูการทำงานของเขาก่อน หลังจากผ่านไปประมาณสัก 10 นาทีเราก็มาเช็คดูอีกทีนึง มาจับดูไดเออร์ก็โอ้ มีความรู้สึกว่ามันไม่มีอุ่นไม่มีร้อนเลยเฉยๆ ทาง high เอามือจับได้อะ ร้อนนิดๆ ทาง low ก็เฉยๆ เย็นนิดๆ ทาง low เย็นนิดๆ เรามาวิเคราะห์กันว่าเราจะต้องทำไงขั้นตอน ถอดปลั๊ก ทำการตัดท่ออันดับแรก คือเราวิเคราะห์ได้2อย่างคือน้ำยาอาจจะรั่วหรือว่าน้ำยาอาจจะตันในระบบ วิธีวิเคราะห์วิธีเช็คอันดับแรกหลังจากถอดปลั๊ก เราก็ ตัดทางชาร์จเลย คีมตัด เป็นยังไงผล มีน้ำยาออกทาง low นิดเดียว อันดับต่อไปมาตัดทาง high ตัดตรงที่ไดเออร์ โอ้โหดูนะครับดูเยอะเลย น้ำยาที่เป็นลิขิต พุ่งออกมาทางไฮ อย่างเยอะ มีเป็นสีขาวเลยครับเพราะว่ามันเป็นน้ำยาสถานะที่เป็นของเหลว เยอะ อันนี้มันบอกเราได้ว่า ระบบ ไม่ได้รั่วน้ำยาไม่ได้รั่ว มันแปลว่าในระบบเนี่ยมันมีการตันในระบบ วิธีการซ่อมเราก็ถอด เชื่อมทางไฮทางโลออก ก็แล้วก็แยกระบบโลกับไฮแล้วการล้างระบบแล้วก็ เปลี่ยนไดเออร์ vacuum เติมน้ำยาก็น่าจะจบ โอเคครับเราก็ล้างระบบด้วย F11 แบบถัง นี่ปล่อยน้ำยา F11 เข้าไปละ น้ำยา F11 ก็พุ่งมาละ ตามด้วย22ผ่านเกตเหมือนเดิม เปิดเลยครับ พุ่งออกมาแล้วต่อเข้าทาง low ทาง evap ออกมาทาง cap tube F11 เข้าไป ยกเปิด ล้างคอม ด้วย F11 พุ่งหรือยัง พอ ปิด22ตาม ดูน้ำมัน เป็นสีออกแดงๆเลยครับ เปิด โอเค